อาหารเรามี ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ มีทรัพยากรเนี่ย พวกน้ำมันมีก๊าซธรรมชาติมีครบอ่ะ <laughs> นะรัฐบาลก็หมุนเวียนใช้เงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศอย่างเดียวไม่เอาออกไม่เอาเข้าก็ใช้อยู่อย่างนี้ ไม่ปิดไม่เปิดประเทศเลยปิดประเทศเลย ถามว่าอยู่ได้ไหมได้ สบายเลย ไม่ตุย ข้าวก็มี ข้าวมี อาหารมี เห็นไหมอาหารก็มี ทะเลก็มี สัตว์ทะเลมี เห็นไหม <coughs> น้ำจืดก็มี สัตว์น้ำจืดก็มีทุกอย่าง ฟาร์มกงฟาร์มไก่ฟาร์มหมูมีหมด มีครบ คือเราส่งอาหารออกเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะอาหารทะเลก็ส่งออกเยอะ ปูหอยกุ้งปูปลาเยอะแยะมากมาย FC ของไทยนี่เป็นครัวโลกเลยนะ เราปิดประเทศเราก็อยู่ได้ ผลิตใช้เองผลิตเองอยู่ในประเทศใช้ได้เลย เครื่องนุ่งห่มผลิตเองหมด เห็นไหมเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่าง รองเท้าไทยก็ทำเองหมดอ่ะ คืออาจจะตีเป็นแบรนด์นอกแต่เราก็เป็นคนทำอ่ะ ทำผลิต ขนาดรถยังทำได้เลยรถก็มาผลิตในไทย FC อาจจะมาเอาเครื่องจากญี่ปุ่นมาเลยแต่ว่าโครงสร้างอะไรเนี่ยไทยก็ผลิตเองหมด ทุกอย่าง เทคโนโลยีก็ไม่ได้อะไรมากมายก็ทำได้แล้วกัน หัวดัดแปลงก็เป็นที่หนึ่ง มันใช้ได้อยู่แล้ว FC เชื่อนะว่าไทยอยู่ได้ คือเราไม่แคร์โลกอ่ะ ถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะ มึงคว่ำบาตรกูก็ไม่สนอ่ะ อย่างพวกตะวันออกกลางเนี่ย โดนคว่ำบาตรเนี่ยเดี้ยงไหมเดี้ยงสิครับ <laughs> ไปคว่ำบาตรซาอุไปคว่ำบาตรอย่าง ประเทศที่มันไม่มีทรัพยากรอะไรเนี่ยมันก็สู้ไม่ได้ไง มันจะกินน้ำจืดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องโอ้โหมันต้องลงทุนอย่างมหาศาลเลยเพื่อจะเอาน้ำเค็มมาทำเป็นน้ำจืด อะไรอย่างเงี้ยหรือก็ไปหา ขุดลงไปก็ไม่มีน้ำด้วยมีแต่น้ำมันอีกของมันนะ <laughs> แม่งโคตรซวยเลยน้ำมันแทนที่จะมัน work นะกลับกลายเป็นไม่ work ก็คือขุดลงไปมันไม่ได้มีน้ำมีน้ำมันเนี่ยมันกินไม่ได้ไง ประเทศน้ำมันมันเยอะ มันดีมันมีข้อดีมันดีแหละแต่ว่า ทรัพยากรข้างล่างมันแทนที่จะกินได้มันกินไม่ได้ของเรานี่ขุดลงไปเนี่ยมันไม่มีน้ำมันมันดันมีน้ำ เอามีน้ำก็หล่อเลี้ยงได้ถูกไหมล่ะเอามากลั่นเอามากรองหน่อย ก็ถือว่าอยู่ได้แล้ว ของไทยนี่อยู่ได้แน่ๆนะยารักษาโรคเราก็ผลิตเอง เห็นไหม เราเก่งอยู่แล้วนะครับ เรื่องวงการแพทย์แล้วก็เก่งนะครับ เก่งทุกอย่างเอาพูดง่ายๆทำได้ทุกอย่าง คือครบวงจรเอาพูดง่ายๆCP เนี่ย นะแอดเคยไปทำอยู่ในโรงงานมันเนี่ยโอ้โหแม่งครบวงจรบอกตรง ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาก็ใช่ของมันหมดแหละ ตื่นนอนยันนอนอ่ะยันหลับอ่ะ ก็ใช่มันหมด <laughs> อาหารการกินก็ใช่อ่ะ แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะว่าข้าวกล่องมันจะขายได้เพราะเราก็ทำข้าวกับข้าวกินทุกวันถูกไหมข้าวกล่องมันจะมาขายได้ยังไงวะ ปัจจุบันนี้ขายได้ครับ เพราะอะไรคนที่มันไม่อยากจะทำอาหารก็มีเยอะแยะนะมันก็ซื้อข้าวกล่องกินก็คือมาเวฟ มันก็ใช้ได้นะ มันอาจจะไม่ได้ถูกปากนะแต่ถามว่ามันอยู่ได้ไหมอยู่ได้กินได้ สมัยก่อนก็บอกเอ้ยใครเอาน้ำมาขายแม่งโง่จริงๆเลยเพราะอะไรมันจะใครจะไปกินน้ำเนี่ยน้ำมีทุกที่ แต่ปัจจุบันนี้ก็กินซื้อน้ำกินนะครับ FC เพราะเราไม่ได้มีกองไง เราต้องไปซื้อกองโอ้โหเยอะแยะมากมายกองก็แพงไม่ได้ถูกนะ ซื้อกองมากี่ตัวก็จะมากลั่นน้ำกินได้ก็ต้องใช้ โอ้เยอะเลยนะครับ ทั้งอินฟราเรดทั้ง คาร์บอน นิกเกิลพวก อะไรต่างๆนะครับ แต่ก่อนจะมากรองได้เนี่ยนะครับมันต้องมีส่วนผสม โอ้เยอะนะครับพวกกลิ่นสี สนิมกลิ่นสีอะไรพวกนี้นะต้องมากรองพวกนี้นะเพราะน้ำบาดาลนี่มันไม่ได้นะครับข้างล่างเนี่ย มันเป็นน้ำดิบนะครับต้องมากรองก่อน เหมือนภูผาป่อง น้ำแร่นะ FC นะกินน้ำแร่นะครับภูผาป่อง ที่ตอนนั้นที่ลุงแกไปเอา ไปขนเอาโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยไปขนไปแจก ไปแจก ตอนนี้เขาขายแพ็คละ45 บาท ถามว่าแพงไหมแพงนะ แพงกว่าที่อื่นแพงกว่ายี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นเนี่ย แพ็คละ20ก็มี แอดซื้อกินแพ็คละ20เองนะ เราไปซื้ออย่างภูผาป่องไม่เอาแพงแต่แอดก็ซื้อเป็นถังมานะ <laughs> เอามาทำกับข้าวซื้อเป็นถังเอาถังละ10 บาท นะถังละ10 บาทก็ถูกนะ แต่ต้องขับรถไปเอาไง แต่ถ้าไปซื้ออย่างที่มันทำสำเร็จแล้วเป็นแพ็คเนี่ยแพง แพ็คละ45 บาท แต่มันเป็นน้ำแร่นะ ก็โอเคนะน้ำแร่ก็กินได้อยู่ อย่าไปกินยี่ห้อที่เขาขายกันนะมันก็แพง นะรสชาติมันก็เข้าใจได้นะครับ <coughs> อย่างไรก็กดไลค์ให้แอดด้วยนะครับ FC เนาะเข้ามาแล้วกดไลค์ให้แอดด้วยนะครับ นี่แหละ ก็ ว่ากันไปเนาะ ชีวิตคนเรามันก็ได้แค่นี้นะครับ หลายๆคน FC <coughs> ตอนนี้ก็ถึงข่าวนะครับ คดีกันเยอะแยะมากมายเนาะ เห็นไหมหลายๆคนจะหนีกัน อาจจะต่อไปนี่ สี่กอนะครับ จะเงียบเหงาก็ได้นะ FC นะ จะต้องหันไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นนะ เพราะว่าหนีกันหมดแล้วไง <laughs> หนีกันหมดแล้ว FC นะครับเขาจะไปเขมรกันแล้วนะครับ FC จะไปหากินกับเขมร จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับสี่กอหรือ ที่นานะครับ ถามว่าจะสงบไหมก็สงบดีนะแอดว่าก็ดีถ้าเกิดมันไม่มาด่า มันไม่มาด่าลุงป้าเนี่ยมันไม่มาด่าคนที่นี่เนี่ยเราก็จะไม่ได้พูดถึงมันอยู่แล้วบอกตรง ไม่มาพูดถึงหรอก เห็นไหม ถามว่าคนที่ออกไปเนี่ย FC คนที่ออกไปอ่ะ ออกไปเราเคยไปพูดถึงเขาไหมไม่เลยไม่ได้ไปใส่ใจเลยก็ออกไปแล้วก็แล้วกัน ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่า ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับ ต่างคนต่างออกไป ไม่เกี่ยว แต่อย่ากลับมานะ กลับมาเล่น ก็เจอกันอีก ก็เจอกันอีกคือเราอยู่อึดมากอ่ะทนมากอ่ะ ก็ต้องพูดอ่ะอันไหนที่มันไม่ถูกเราก็ต้องพูดอันไหนถูกเราก็เฉยๆนะครับ ถ้ามันมาด่ามาแซะนี่มันก็ต้องสู้กันเห็นไหม สู้กันไปสู้กันมาดูที่ว่าธรรมะกับอาธรรมเนี่ยอันไหนมันจะอยู่ได้คงกระพันได้มากที่สุด ธรรมะกับอาธรรม อันไหนจะอยู่ได้ทน ก็ดูเอานะครับถ้าไปนู่นน่ะถ้าย้ายออกไปถ้าไม่สู้ก็นู่นน่ะออกไปเลย ไปหากินกับเหม็น <laughs> หากินกับเหม็นไป เหม็นนี่ด่าได้24 ชั่วโมงอ่ะหาข้อมูลมาดีๆด่าให้มัน ถึงกลืนเลยด่าได้อย่างเดียวก็คงทำได้แค่นั้นแหละ เข้าไปนู่นอ่ะกรุงพนมเปญนู่นนะ ไปตอนเนี้ยไปเจาะหามันดูซิว่า ฮุนเซนเนี่ยมันยังอยู่พนมเปญหรือว่ามันอยู่ต่างจังหวัด เห็นได้ข่าวว่ามันหนีออกต่างจังหวัดไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดแล้วมันมีบ้านหลายหลังนะ ย้ำนะครับมีบ้านหลายหลัง แล้วมันก็มี เหมือนห้องใต้ดิน มีศูนย์บัญชาการมันอยู่ห้องใต้ดินเนี่ยนะมันไม่ได้มาอยู่ข้างบนนะมันก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าเป็นผู้นำระดับนี้อยู่แล้ว คือมีแต่ศัตรูอ่ะ มันไม่เคยมีหรอกที่จะ มิตรอ่ะ ประเทศไหนประเทศไหนก็ไม่ค่อยเป็นมิตรกับมันเพราะว่ามันไม่เคยเป็นมิตรกับใครเอาง่ายๆมีแต่ปัญหามีแต่ประเด็น ติดหนี้ก็ไม่ใช้เอาพูดง่ายๆดีกว่านะ <laughs> มันชักดาบจีนเป็นไม่รู้เท่าไหร่นะ FC มันไม่มีตังค์ใช้ไง ยืมได้ ไม่มีไม่หนีไม่ให้นะไม่มี <laughs> จะหนีไปไหนก็อยู่ที่เดิมไงแต่ก็ไม่ให้ไง FC มันแสบไหมอ่ะแสบ เขมรนี่โคตรแสบเลยจะบอกไว้เลย กู้อย่างเดียวครับ เขาเรียกว่าอาจารย์กู้ นะครับอาจารย์กู้ กู้ไปแล้วก็ นะ ไม่มีเงินให้เขานะครับไม่มีเงิน ใช้หนี้เขา พอไม่มีเงินใช้หนี้ก็ เขาก็ต้องบีบเอาอะ FC หักเอาบีบเอาแล้วกู้ IMF นี่โอ้โหมันโคตรโหดเลยนะ IMF เนี่ย มันบอกว่าต้องทำตามนโยบายมันให้ได้นะมันถึงจะให้กู้ FC ถ้าไม่ทำตามนโยบายมันตามเป็นข้อๆเนี่ย มันก็ไม่ให้กู้ มันก็ไม่ให้กู้ถือว่าคุณ ไม่ทำตามขั้นตอนของมัน ทำให้มันในระบบอะทำ ที่มันตั้งหัวข้อมา3 4 5หัวข้อเนี่ยถ้าคุณไม่ยึดถือ กฎของมันเนี่ยมันก็ไม่ให้กู้ มันก็แสบนะบอกได้เลย แสบแน่นอน <coughs> ก็คาดหวังอะนะ FC ทำยังไงได้อะ ในเมื่อ ตังค์ไม่มีแล้วเอามี พอไปกู้มามันก็ไปซื้ออาวุธอีก เขมรก็ต้องซื้ออาวุธเพราะว่า อาวุธเนี่ยสำคัญมากกระสุนเนี่ย ยิงไปเนี่ยไอ้ BM เนี่ยนะครับ BM 21เนี่ย ก็คือเขาอาจจะไม่ได้ทำลายตัวนะครับทำลายไอ้ เครื่องยิงอ่ะ ไอ้รถมัน แต่มันก็ต้องใช้กระสุนไปทุกวันทีละ 30-40 ลูกอ่ะ ที่มันบรรจุได้นะรถคันหนึ่งเนี่ยบรรจุได้ 30-40 ลูก แล้วมันก็ยิงแป๊บเดียวเอง ยิงไม่ถึง1 นาทีมั้งหมดแล้ว 30-40 ลูก <laughs> ลูกละ 3.5 ล้าน FC ลองคิดดูลูกละ 3.5 ล้านก็เอา40คูณเข้าไป มันไม่น้อยนะ แล้วยิงทุกวันนะ FC คิดว่าจะหมดเงินไปเท่าไหร่อะ ยิงทุกวัน จะหมดเงินไปเท่าไหร่40คูณสินะโอ้โห เยอะอะเอาพูดง่ายๆแล้วคิดดูถ้ามันซื้อมาเนี่ย ซื้อมาสัก 5,000 นัดเนี่ย มันก็ยิงแป๊บเดียวเอง FC ยิงแป๊บเดียวรถตั้งสัก 4-5 คันเนี่ย 4-5 คันคันละ40 ลูกอ่ะ ก็ทีละ100อ่ะ 4-5,000 ลูกเนี่ยยิงแป๊บเดียวเองหมดแล้ว มันยิงทั้งวันเอาทั่วยิงทั้งวันก็โอ้โหมันก็ต้องใช้เงินมหาศาลในการซื้อมันผลิตไม่ได้นะของมัน ซื้อมาซื้อลูกกระสุนมาอย่างเดียวแล้วก็มายิง โอเคไหม แล้วถามว่ามันมีเงินมาซื้อขนาดนั้นไหมล่ะ โอ้มันเป็นเงินไม่น้อยนะ เงินไม่น้อยเงินไม่น้อยแอดเชื่อได้นะครับ <coughs> แอดเชื่อได้นะครับว่างานนี้ ยังไงมันก็นะครับยังไงมันก็มีค่าใช้จ่าย แอดเชื่อนะครับมีค่าใช้จ่ายเต็มๆเลยนะ ซื้อมา แล้วเงินก็ไม่มีก็ไปกู้เข้ามา เพื่อจะมานี่แหละ ไม่ต้องถามพวกเราบรรดาทหารนะครับ มีกล้วยเอาไปแบ่งกันกินไป <laughs> ยิงไปด้วยกินกล้วยไปด้วยนะอาหารไม่ค่อยมี เอาข้าวเปล่าไปเอาข้าวเหนียวไป สวัสดีคุณสิริกุลด้วยนะครับผม เอาข้าวเปล่าเอาข้าวเหนียวไปกิน อาหารไม่มีหรอก เอาแต่ข้าวไปกินอย่างเดียวพอ <laughs> มาม่าบ้างอะไรบ้างนะก็กินไป บางคนก็ไม่มีน้ำไม่มีอะไรก็โอ้โหแล้วหน้านี้ฝนไม่มีด้วย FC เอ้ยนะครับน้ำไม่มีด้วยโอ้โหลำบาก ลำบาก โอ้ลำบากไปหมด FC บอกตรงๆว่าเป็นทหารไม่ใช่ธรรมดา การกินนอนอยู่ก็ลำบากน้ำไม่เคยอาบ 3-4 เดือนก็อยู่อย่างนั้นนะครับ FC ทหารอดทนจริงๆอดทนมาก แล้วของมันก็ดีอย่างหนึ่งนะของมัน ทหารมันใส่แตะ อีแตะ นะ <laughs> แล้วคิดดู FC โอ้มันฉลาดหรือมันโง่ไม่รู้นะ มันใส่เสื้อยันนะ FC เห็นเสื้อยันมันไหม ใส่เสื้อยันสีแดง เป็นคล้ายๆเสื้อกั๊กอะเสื้อกั๊กวินโมไซค์อะแต่มันเป็นสีแดง เสื้อยันแล้วมันใส่ข้างนอกเลย มันไม่จริงๆเสื้อยันมันต้องทับในใช่ไหมเอาเสื้อลายพรางเนี่ยมาทับอีกทีนึงมันจะได้มองไม่เห็นแต่นี่มันใส่โชว์ข้างนอกเลย แล้วคิดดูอยู่ในป่าเนี่ยเห็นแดงโล่โล่เห็นเป็น นู่นน่ะเป็น 4-5 กิโลเนี่ยส่องกล้องเข้าไปก็เห็นเสื้อแดงแจ๊ดแหน่เลย FC นะโอ้มันฉลาดมาก ฉลาดจริงๆนะ เขาส่องเข้าไปเนี่ยโอ้โหแม่งแดงแป๋เลยคิดดูก็ดีว่าเรา เสื้อยันมันจะทนได้ไหม <laughs> เอาไข่ลงไป หรือว่าไอเนี้ย สไนเปอร์โอ้โหเจอ sniper FC เห็นเขาถ่ายให้ดูนะโอ้โหยิงไทยเนี่ยแอบซุ่มยิง sniper โอ้โหเข้าเต็มๆเลย FC นะ คือล้มแบบนิ่งเลยทั้งยืนคือวิ่งวิ่งหนีกะหนีไง sniper จับเป้าปุ๊บก็ใส่เลยตึ้งกลางตัวกลางลำตัวเลยขาดอ่ะเกือบขาดอ่ะ ปืนนี่โดนปืนขาดเลย FC โอ้โหโหดมากแรงมาก แรงมากโดนยิงตุยทันทีเลยโดนกลางตัวนี่ตุยทันทีเลย FC โอ้มันโหดมากกินทะลุปุโป่งเลย คือเจาะเกาะหมดเลยเกาะนี่เอาไม่อยู่ FC เกาะนี่กระจุยไปเลยโอ้โหขาดไปเลย <laughs> เอาไม่ไหวหรอกนะครับ sniper โอ้โห อย่างแรงเลยล่ะ ก็คือ กระสุนมันลูกนึงก็อย่างใหญ่อ่ะ ยิงทีละนัดนะแต่มันหวังผลมาก ห่างเป็นกิโล2 กิโลนะมันยิงอ่ะ ตุ้มเดียวนี่โอ้โหเข้าตาเลยล่ะพูดง่ายๆ เข้าหัวนี่ก็เจาะกระทั่งไอ้ หมวกเหล็กอ่ะ เอาหัวก็จุยเลยนะ FC แล้วยิงหัวก็จุยเลยโอ้โหเดี๋ยวนั้นเลย ตุย พลซุ่มยิงสัก10 กว่าคนเนี่ย แต่ละที่เนี่ยโอ้โหได้เสียเลย FC บอกตัวมึงขึ้นมามึงได้เสีย <laughs> ตุยก็เพราะ sniper นี่แหละ FC เยอะ เขาเรียกว่าเก็บเงียบ ก็อย่านะครับบอกตรงว่าอย่าคิดริเริ่มสู้กับไทยเนี่ยเอาพูดง่ายๆไข่ก็หย่อนพอไข่หย่อนไปพวกนี้ก็แตกไงแตกลังพอแตกลัง sniper ก็จับ จับค่อยๆสอยใจเย็นๆสอยไปทีละคนสองคน เดี๋ยวก็ยุบ <laughs> สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวก็ยุบโดนเข้าไปดอกหลายดอกเข้าไปก็ยุบนะครับ FC เขมรก็รู้อยู่แล้วนะครับ ลีลามันเยอะ เป็นขี้ข้าฮุนเซน มันอาชญากรชัดๆเลยนะ FC บอกตรงว่ามันอาชญากรขนาดคนของมันเนี่ยยังไม่มีรู้เลยว่า ใน สงครามครั้งนี้ว่ามีการตุยไปเท่าไหร่มันก็ไม่บอก บังคับอย่างเดียวก็คือ ให้ส่ง ทหารมาแนวหน้าอย่างเดียวส่งเข้ามา แล้วทหารใหม่ FC ก็คือพูดง่ายๆว่าการไปรบมันต้องมีประสบการณ์ถูกไหม ไม่ใช่ว่าคุณส่งให้เขาไปตกปลาซะที่ไหนล่ะ FC <laughs> ไม่ใช่ให้เขาไปทำงานไม่มีอะไรที่ไหนส่งไปรบอ่ะ คือคุณพลาดไม่ได้คุณพลาดคุณตุย ไม่ตุยก็พิการพิการก็ตุยอยู่ดีเพราะว่ามันไม่เก็บอยู่แล้วพิการ ถ้าเกิดโดนยิง ขาขาดเนี่ยถามว่าจะเก็บไหมไม่เก็บมันก็ปล่อยให้ตุยไป เดี๋ยวก็เลือดหมดเลือดหมดก็ตุย เพราะมันโหดนะเขมรไม่เอานะมันถือว่าเป็นภาระนี่มันไม่เอาเลย ไม่เอาเลย พวกนี้มันโหดมาก ไม่สนใจหรอกไอ้ใครที่ไม่ตุยก็สู้ต่อไปไงใครที่ตุยหรือบาดเจ็บมันก็ทิ้ง มันถึงตายเกลื่อนอยู่ ในที่ของเราบ้างของมันบ้างเห็นไหมเกลื่อนไปหมดตุยกันโอ้โห มันก็ไม่เก็บ ส่วนทิ้งก็ทิ้งส่วนเก็บก็เก็บนะ ทิ้งก็เยอะ มันไม่สนใจ BSQ อะไรของมันทหารองครักษ์มันโอ้เรียบร้อยครับเกลื่อนเห็นชุดมันละจำได้หมดเลยชุดมันเป็นแบบนี้เลยของพวกทหารองครักษ์มันเนี่ย มันก็ไม่เก็บ บางทีมันก็ปล่อยเลย มันไม่รู้เก็บมันเก็บไม่ไหวไงพี่ใครจะมานั่งเก็บโอ้โหพวกยิงอยู่ไง เก็บก็ตุยอีกสิ ก็ต้องทิ้งนะครับทิ้งให้ เน่าคาอย่างเงี้ยโอ้น่านะ มองตรงว่าแย่มาก